เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่ต้องมีเห็นผลเร็วดีอย่างนี้ต้องเพียว
วันนี้อยู่กับเกษตรกรท่านนี้แล้วนะครับ คุณลุงทนนะฮะคงสมเกิดสุขครับ สวัสดีครับคุณลุงทนฮะ
อะไร ครับผมสวัสดีครับ
อย่างเดียวนะที่เพียวตั้งใจ
อุดมสมบูรณ์ไหมครับพูดถึงพื้นที่
สมบูรณ์ครับผม
ลุงเลือกที่จะเพาะปลูกในบริเวณนี้แถวนี้เนี่ย ลุงทนมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีไหนครับ
32ครับ
ทำอะไรมาบ้างในพื้นที่แถบนี้
ก็ผมก็เลี้ยงวัว
อ๋อแถบนี้มวกเหล็กนะฮะต้องนึกถึงวัวนม
ครับวัวนม
เป็นวัวนมนะฮะ
ครับวัวนมเสร็จก่อนทำวัวนมหมดเยอะ
อ๋อแล้ววันนี้เลือกที่จะมาเพาะปลูก
ครับมันก็ต้องดูศึกษาดูเหมือนกันก็ดูรายการนี่แหละรายการของเพียวนี่แหละ
ครับ
<laughs> ก็เปิดดูเรื่อย
โอ้ แล้ว
ก็ดูว่าเขาทำยังไงยังไงไงเราก็ ครับก็ทำตามเขาเนี่ย
แล้วลุงเริ่มต้นปลูกอะไร
ก็ปลูกฝรั่งก่อน
ฝรั่งก่อนนะ
ฝรั่ง
นี่เลยก็ฝรั่งเนี่ยตอนนี้ก็เป็นฝรั่งอยู่
ฝรั่งนะครับฝรั่งก่อน ครับผม
เริ่มต้นฝรั่งก่อน
ครับ
เป็นยังไงครับเลือกพันธุ์อะไรมาปลูกเนี่ยเราเลือกยังไง
พันธุ์ ชินจูครับผม
กิมจู
คือมันขายง่ายหน่อย ขายง่ายตลาดที่เขาต้องการกันเยอะ250ต้นได้ครับประมาณนั้นก็มีพวกยาดีหน่อย
อ๋อ ต้องยาดีหน่อยยุคแรกๆเป็นยังไงฮะ
ต้องมี รู้แยก ก็แย่หน่อยไม่รู้จะทำยังไงให้ลูกมันเยอะ
โอ้โห
ใช่ไหม
อันนี้สำคัญด้วย
แล้วเรื่องยาเรื่องเยอะแล้วไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ก็ต้องใส่ปุ๋ยแต่มันก็ไม่ดีก็ปุ๋ยเคมีเลยครับผม
เราอยากได้ ใช้เคมี
เคมีก็เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่ดีเหรอฮะ
ไม่ค่อยดี
อะไรอย่างโรคแมลงอะไรมีกวนไหม
โอ้โห <laughs> ก่อนสารพัดเลย
โอ้โห
<laughs> แล้วก็เพี้ยแป้งเพี้ยกระโดดทั้งหนอนทั้งสารพัด
โอ้เพี้ยแป้งเพี้ยกระโดด
แย่ผมโหก่อนนั้นแย่เลยอ่ะ
แล้วเชื้อรา
เชื้อรา ก็มีทุกอย่างก็เข้ามาหมดอ่ะ
มาหมดเลย
มาหมดเลย
เขาบอกว่าฝรั่งจะมีอะไรที่มานะเป็นตัวร้ายตัวฉกาจบ้างนี่มาหมดเลย
ครับลูกลายลูก
แล้ว
ไม่สวยเลย
เหรอ
ถึงห่อไปก็ไม่ได้ผล ก็ขายไปก็ไม่มีราคา
ก็ลุงก็ใช้ผลิตภัณฑ์มากมาย
ก็ไม่อยู่ไม่อยู่เอก
ยาฆ่าแมลงเอาอยู่ไหมฮะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
เคมีเอาอยู่ไหมฮะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่นะ
ครับไม่อยู่ก็ใช้เพียวอะตัวเดียวจบเลยครับมันคือมันทั้งไล่ทั้งฆ่าคุมพวกเพี้ยพวกแป้งพวกแมลงได้หมดฉีดยาแล้วไม่ต้องกังวลในเรื่องต้องมานั่งคุมมา หน้าคุมตาฉีดแบบสบายเลยครับ
โอ้โเนี่ย
<laughs> นี่
โอ้สุดยอดเลย
โอ้ยนี่ผมไม่ต้องห่วงแล้วผมฉีดผมสบายเลยไม่ต้อง
ใช้เพียวตัวเดียวอยู่จริงเหรอ
จริงๆกับผมใช้ตัวเดียวจริง
ลุงเชื่อไหมฮะ
เชื่อผมเชื่อ
เชื่อเหรอ
ครับ
ก่อนใช้นะ
ครับ
เชื่อนะฮะ
ผมเชื่อเลย
ตัดสินใจ
ครับผมก็ ใช้เลยซื้อมาสั่งมาสอง
วันแรกสั่งอะไรมาครับ
สั่งเพียวผงกันเลย
เพียวผงเนี่ยนะฮะ
ครับฉีดดีควบคุมโรคได้เมื่อก่อนมันไม่ดกอ่ะก็เมื่อก่อนนั้นนะฉีดมันเวลาคนเราไม่ใช้นะลูกมันก็ไม่ค่อยมีแบบมันไม่ค่อยมี ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้มันมีตลอดพอฉีด
อันนี้เป็นเพราะเพียวไหม
ครับเป็นเพราะเพียว
เหรอ
นะครับอันนี้ห่อไปอันนู้นออกอันนี้ออกมันมีหลายรุ่นเลยครับ
แปลว่าเก็บผลผลิตได้ตลอด
ครับเนี่ยห่อไปตลอดห่อไป7 วันห่อที7 วันห่อทีฉีดเพียวตลอดเหมือนกันครับบำรุงมันเรื่อย
ครับ กี่วันทีนะครับ
7 วันผมฉีดที7 วันฉีดที
เอาทีมากเลย
ก็
<laughs> โอ้โห
มันลูกเยอะมันก็ต้องกินอาหารเยอะหน่อยนะ
ฮะ
ครับ7 วันฉีดที7 วันฉีดทีฉีดเงี้ยพอฉีดเพียวแล้วคราวนี้ไม่ต้องห่วงแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
สมบูรณ์ ฉีดไปเรื่อยๆ7 วันฉีดทีแน่นอน
กี่วันมันถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงใบจะเขียวขึ้น
3-4 วันก็รู้เลยครับ
รู้แล้วใช่ไหม
ครับครับ
ทุกวันนี้วันหนึ่งได้กี่กิโลครับ
ก็เก็บขายได้วันนึงก็20 กว่าโลทุกวัน
อันนี้คือขายหมด
ขายหมดใครสั่งก็เก็บในสวนด้วย
แปลว่าเก็บได้เยอะกว่านี้
เก็บได้เยอะกว่านี้เราก็ใครต้องการเท่าไหร่แล้วก็เก็บมา
เมื่อก่อนเนี่ยก่อนใช้เพียวเนี่ยเป็นแบบนี้ไหมเป็นแบบนี้ไหมฮะลุงครับ
ไม่เป็น
เมื่อก่อนเป็นยังไงฮะ
มันรูปลายเขียวมันไม่อย่างนี้
เพี้ยแป้งก็ไม่มีเลยฮะพอใช้ เพียว X ไปแล้วลุงตัดสินใจซื้อมาแมลงเป็นไงครับ
ไม่มีเลยแข็งแรงแล้วมันกิ่งมันไม่ค่อยหักนะ
โอ้
ลูกมัน
ลูกโตเนี่ย
ก็ไม่ ค่อยร่วง แบบเนี่ยลูกอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันจะร่วงบ่อยเราโดนปั๊บ
ครับ
อย่างนี้มันลูกมันเหนียวมันไม่ค่อยร่วง
ขั้วเหนียว
ขั้วเหนียวครับไม่ค่อยร่วง
นะขั้วเหนียว
ติดลูกเรื่อยๆต้องเด็ดทิ้งเยอะ
ต้องเอาออกอะฮะ
เด็ดทิ้ง เอาออกต้องออกหอไม่ไหวหมดปัญหาไปเลย
หมดปัญหาไปเลยเหรอ
ปัญหาเลย ฉีด
โอ้โห
ควบคู่กันสบายแล้วมันไม่มีปัญหาแล้ว
ทำไมลุงถึงตัดสินใจซื้อมาทำไมไม่เลือกใช้เคมีแบบเดิมอะ
ผมมันมาอันตรายครับ
ถ้า วันนี้ให้กลับไปใช้เคมีอีกเนี่ยเอาไหมฮะ
โอ้ไม่เอาแล้ว
ประหยัดด้วย
ก็ประหยัดด้วย
ประหยัดด้วย ปลอดภัยต่อตัวเองด้วย
ครับ
ลุงผสมยังไงฮะ สัดส่วนเท่าไหร่
ก็ตวงเป็น5แบบ5 ส่วน ทำไปเลย5 ส่วน
ซองหนึ่ง5 ส่วนเพียวผงนะฮะ
5 ส่วน ครับผม ก็ฉีดได้ประมาณ200 ลิตรนั่นเนี่ย
ความแตกต่างมีลุงได้เห็นความแตกต่างของดินก่อนหน้าใช้เพียวกับหลังใช้เพียวไหม
ร่วนดีครับ
เอาจริงๆนะ
ครับลองจับได้เลย
เนี่ย <laughs>
ไม่มีแข็งไม่มีอะไรดินดีดินดีสุดยอดเลยล่ะเดี๋ยวนี้ใช้คู่กันแล้วก็ข้าวฝรั่งเราก็สวยขึ้นขายได้ราคา
ก็เนี่ยดูสิอันนี้ถือว่าพอใจหรือยังครับ
ครับ พอใจแล้วพอใจแล้ว
กี่ลูกโลเนี่ยฮะลุง
อย่างนี้ก็ประมาณ3 ลูกโล
รับรายได้ไหวไหมเนี่ย
ก็ขายไปเก็บไปก็มันขายได้ทุกวันนะครับ
ดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นกว่า
ดีกว่าแต่ก่อน
ครับดีกว่า
อยากจะกลับไปทำปศุสัตว์เหมือนเดิมไหมครับ
ก็ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วนะแต่ทำแบบนี้ดีกว่าเยอะ
ตอนเราส่วนดีกว่า ครับดีกว่า
และสบายกว่าเยอะ
ครับ
เก็บรายได้ได้ทุกวันนะ
ครับทุกวัน
มีตังค์ทุกวัน พอใจไหมครับลุงทนนะ
ครับพอใจเลยครับผม <laughs> ครับวันนี้ผมก็ดูรายการก็ศึกษาจากรายการเพียวไปละ
อันนี้พอใจนะฮะ เพียวผงกับเพียวเอ็กซ์ช่วยลุงได้ขนาดไหนครับ
ได้มากเลยครับ <laughs> เรื่องปุ๋ยเรื่องยาฆ่าแมลงเราไม่ต้องแล้ว
มันเปลี่ยนแปลงจากอดีตไปกับถึงปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงต่างกันยังไงบ้างครับอดีตลุงใช้ยามาขนาดไหนยาแบบไหนบ้าง
ครับ โอ้เยอะ ครับเยอะเยอะเยอะ
เยอะเลย แต่ปัจจุบัน
ใช้อย่างเดียวก็เพื่อบำรุงต้นเพื่อบำรุงลูก
ใช้เพียวเอ็กซ์เพื่ออะไรครับ
ครับป้องกันแมลงไล่แมลง
ป้องกันแมลง
ครับ
ไล่แมลงด้วย
ไล่แมลง
นะฮะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างนะฮะ
ครับทุกอย่าง
เพียวผงกับเพียวเอ็กซ์2ตัวพอไหมอยากจะใช้ตัวอื่นอีกไหมฮะ
ไม่ใช่แล้วใช่สองตัวแล้ว
<laughs>
ครับ
เคยทำบัญชีการเพาะปลูกของเราไว้ไหมฮะว่า ใช้ตังค์ไปเท่าไหร่เมื่อก่อนใช้ตังค์เท่าไหร่ปัจจุบันใช้ตังค์เท่าไหร่
ก็ ลดเยอะลดเยอะ
ลดลงเยอะนะครับ
ครับ
อยากให้ลุงแนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกรคนอื่นๆที่อาจจะยังไม่รู้จักเพียวมาก่อน
ครับเพียวเอ็กเพียวผงดีจริงๆครับป้องกันโรคแมลงได้ครับทำให้ ต้นงามลูกใหญ่ ติดดอกออกผลดีครับผม
รายการเกษตรเพียวๆทำให้ลุง
กับประสบความสำเร็จวันนี้ครับ
ประสบความสำเร็จนะฮะ
ครับผมก็ขอขอบคุณทางรายการครับที่ให้คำแนะนำดีๆครับจากรายการเพียวครับ อย่างนี้ต้องเพียว
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกแล้วก็ดีดี